วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 กระผมอาตมภาพเดินทางไปยังวัดโสภา หมู่ที่ 2 บ้านกระดีแดง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อทำการตรวจยกบ้านกระดีแดงขึ้นเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ประจำปี 2568 คำว่ากระดีแดงในที่นี้ก็คือกุดีแดง ก็คือกุฏิที่มีสีแดงนั่นเอง สมัยก่อนการก่อสร้าง ถ้าหากว่าเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนแล้วหลังไม่ใหญ่ จะเรียกว่ากุฏิ แล้วภาษาชาวบ้านก็เพี้ยนเป็นกระดี ถ้าหากว่าเป็นหลังใหญ่ก็จะเรียกว่าตึก ดังนั้นเราจะเห็นว่ามีวัดศาลาตึกบ้าง วัดกุฏิตึกบ้างเป็นต้น คราวนี้ภาษาชาวบ้านเมื่อนานไป คนไม่ค่อยจะรู้ภาษาโบราณ ก็เลยไปสันนิษฐานว่า น่าจะมาจากคำว่ากระดี่แดง หมายถึงปลากระดี่ที่มีสีแดง ซึ่งกระผมอาตมภาพยังไม่เคยเห็นมาก่อน เนื่องเพราะว่าตั้งแต่เด็กมาก็หากุ้งหาปลาเป็นปกติ ปลากระดี่ที่พบก็มีแต่สีเงินทั้งสิ้น นานๆจะมีสีทองหลุดมาสักตัวหนึ่งก็ตื่นเต้นกันใหญ่ เมื่อเอามาเลี้ยงไว้ไม่นานก็กลายเป็นปลากระดี่เงินไปหมด ถึงได้รู้ว่ากระดี่สีทองนั้น ที่แท้เราจับมาจากคูน้ำข้างถนนที่น้ำขุ่นเหมือนสีโอวัลติน ก็เลยทำให้ปลากระดี่มีการปรับสีของตน ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมเพื่อพรางตัวจากศัตรู จึงทำให้มีสีออกไปทางเหลืองทอง ครั้นเอามาอยู่ในน้ำใสปกติ เพียงไม่กี่วันก็ปรับตัวกลายเป็นปลากระดี่สีเงิน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีปลากระดี่แดง นอกจากจะเป็นปลาต่างประเทศ เพราะว่าปลาประเภทเดียวกันแล้วตัวใหญ่กว่าก็คือปลาสลิด ที่ไม่ได้เป็นเหมือนปลากระดี่ เพราะว่าถ้าตัวไม่โตนักก็จะมีลายเหมือนลายเสือเล็กๆอยู่ ครั้นตัวโตแล้วลายก็หายไปหมดเช่นกัน กระผมอาตมาภาพจึงฟันธงว่าหมู่บ้านนี้มาจากคำว่าบ้านกุฏิแดง แล้วภาษาชาวบ้านเรียกสั้นๆก็กล่อนเป็นกระดีแดง เพียงแต่คนรุ่นใหม่ไปคิดว่าเป็นกระดี่แดงเพราะว่ารูปการเขียนพ้องกัน ขาดแต่ไม้เอกตัวเดียวเท่านั้น เมื่อมาถึงปรากฏว่าเจ้าอาวาสคือพระปลัดบุรพากิตติธัมโมท่านมาต้อนรับ แล้วก็นำไปดูนิทรรศการต่างๆที่จัดเตรียมเอาไว้ก่อน ต้องบอกว่าความจริงพระครูปลัดบุรพาท่านไม่ใช่คนที่นี่ บวชอยู่ที่วัดโบสถ์ แล้วก็มารักษาการเจ้าอาวาสที่นี่เมื่อ3 ปีก่อน เหตุเพราะว่าชาวบ้านแตกสามัคคีกัน ไม่อาจจะสรรหาเจ้าอาวาสได้ หลวงพ่อวัดโบสถ์รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี จึงได้ทำการส่งพระครูปลัดบุรพา มาเป็นรักษาการเจ้าอาวาส เพื่อสมานสามัคคีชาวบ้านให้รักใคร่กันเหมือนเดิม ในเรื่องของเจ้าอาวาสนั้นส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านก็มักจะคิดว่า ตนเองมีสิทธิ์มีเสียงในการตั้งเจ้าอาวาส แต่ว่าตามกฎหมายจริงๆแล้ว อนุญาตให้เจ้าคณะอำเภอ หรือว่ารองเจ้าคณะอำเภอ พร้อมด้วยเจ้าคณะตำบล และเจ้าอาวาสในเขตนั้นอย่างน้อย3 รูป มีมติร่วมกันว่าจะแต่งตั้งผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าอาวาส ถ้าหากว่าเห็นพ้องเป็นเอกฉันท์ ก็ดำเนินการแต่งตั้งท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาส แล้วภายใน6 เดือน ต้องเสนอให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ไปจนถึงเจ้าคณะจังหวัด เพื่อแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสตัวจริง ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ด้วยความที่วัดพึ่งบ้านบ้านพึ่งวัด การแต่งตั้งเจ้าอาวาสจึงมักจะให้เกียรติบรรดาชาวบ้านทั้งหลายด้วยการสอบถามความเห็นก่อน ว่าจะเอาผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าอาวาส ถ้าวัดไหนมีผู้ที่เจ้าอาวาสถือหางสองรายสามรายก็ปวดหัวตายชัก เนื่องเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอยากให้พระของตนเองเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็อ้างว่าตนเองเป็นไวยาวัจกรบ้าง ตนเองเป็นกรรมการวัดบ้าง ต้องมีสิทธิ์ในการเลือกเจ้าอาวาสมากกว่าบุคคลทั่วไป ทั้งที่ตามกฎหมายแล้วไม่ได้มีสิทธิ์เลย เนื่องเพราะว่าไวยาวัจกรก็ดี คณะกรรมการวัดก็ตาม ย่อมพ้นตำแหน่งไปตามเจ้าอาวาสรูปที่พ้นไปแล้ว ไม่ว่าการพ้นตำแหน่งของท่าน จะเป็นไปเพราะมรณภาพ ลาออก หรือว่าโดนไล่ออกให้ออกปลดออกเหล่านี้เป็นต้น บุคคลที่ท่านตั้งเอาไว้ช่วยงาน ทั้งไวยาวัจกรและคณะกรรมการวัด ก็จะหมดสภาพตามไปด้วย ดังนั้นการแต่งตั้งเจ้าอาวาสถ้าเป็นไปได้ ต้องชี้แจงให้ชาวบ้านเข้าใจอย่างชัดเจน ว่ากฎหมายระบุไว้อย่างไร ผู้ใดที่ทำการฝ่าฝืน ต่อต้าน ก็ถือว่าท่านกำลังขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน โดยเฉพาะเจ้าพนักงานระดับสูง ก็คือเจ้าคณะตำบล รองเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะอำเภอเป็นต้น แต่ก็ต้องอลุ้มอล่วยด้วยการบอกว่าเพื่อให้เป็นเกียรติกับทุกคนที่มีกำลังใจในการช่วยกันทำนุบำรุงวัดวาอาราม ก็จะให้เจ้าอาวาสใหม่ แต่งตั้งทุกคนกลับไปทำหน้าที่ตามเดิม ถ้ามีการไกล่เกลี่ยกันชัดเจนแบบนี้ ก็มักจะสามารถแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาส และแต่งตั้งเจ้าอาวาสในภายหลังได้โดยราบรื่น แต่ถ้าไม่มีการชี้แจงแบบนี้ ชาวบ้านมักจะคิดว่าตนเองมีสิทธิ์มีเสียง ก็มักจะเสียงแข็งไม่ยอมให้กับทางคณะสงฆ์ ทำให้ลำบากลำบนในการหาตัวเจ้าอาวาส แถมยังทำให้เกิดการแตกความสามัคคีขึ้นมาในหมู่บ้านของตนอีกด้วย เมื่อคณะกรรมการมาถึง ทุกคนก็พร้อมใจกันซื้อข้าวของเครื่องใช้บ้าง ของกินบ้าง แจกจ่ายให้กับบรรดาญาติโยมทางราชการ ซึ่งเดินทางมาร่วมงานด้วย ตลอดจนกับทั้งบรรดาพลขับของแต่ละวัด เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า แต่ละคนที่มาออกนิทรรศการนั้น ส่วนใหญ่ก็หวังจะจำหน่ายสินค้าของตนเอง แต่กระผมอาตมภาพ ซื้อของไปหลายอย่างแล้ว ยังจ่ายไปไม่ถึง 1,000 บาท พอดีมีแฟนคลับวัดท่าขนุน มาตั้งร้านออกนิทรรศการกับเขาด้วย แล้วขออนุญาตร่วมบุญมาเป็นเงิน 2,000 บาท กลายเป็นว่าวันนี้กระผมอาตมภาพมีกำไร จากการเดินทางมาตรวจนิทรรศการเสียอย่างนั้น แต่ก็ไม่แน่นัก เนื่องเพราะว่ายังต้องเติมเชื้อเพลิง เพื่อที่จะเดินทางไปกลับอีก แต่ก็คงเข้าเนื้อไม่มาก อีกส่วนหนึ่งก็คือ เมื่อถึงเวลามาฉันเพล ปรากฏว่า เจอแกงส้มปลาช่อนที่อร่อยมาก ทำให้นึกถึงปลาช่อนแม่ลาของจังหวัดสิงห์บุรีขึ้นมาทันที และฝีมือชาวบ้านประมาณว่ารสแท้ที่แม่ทำด้วย ก็เลยทำให้ทุกคนควานหาจนกระทั่งแทบจะเหลือแต่น้ำแกงส้มเท่านั้น เพราะว่าราดข้าวไปเท่าไหร่น้ำก็ยังเหลืออยู่ เนื่องจากเขาให้มาชามโคมใหญ่มาก ครั้นอิ่มจากข้าวปลาอาหารแล้วก็นัดแนะกันไปกราบพระ เจริญพระพุทธมนต์ถวายหลวงพ่อพระประธาน ถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน แล้วทางวัดโสภา ก็ได้นำเอาคณะกองยาวและนางรำมานำคณะกรรมการตรวจประเมิน ไปดูนิทรรศการอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้ข้าวของแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว เพราะว่ารอบแรกที่มากันเองอย่างไม่เป็นทางการ ต่างคนต่างก็ซื้อข้าวของกันไปมากๆ เมื่อตรวจนิทรรศการให้กำลังใจญาติโยมแล้ว ก็มาดูการแสดงทางวัฒนธรรม ซึ่งทางวัดโสภา ได้นำการแสดงเกี่ยวกับหมู่บ้านรักษาศีลห้า ซึ่งเนื้อหาตรงกับการตรวจประเมินในวันนี้ บรรดาเด็กๆสามารถที่จะประยุกต์เพลงบ้านนี้รักษาศีลห้าเข้ากับท่าเต้นท่ารำได้อย่างน่าชื่นชมมาก เมื่อดูการแสดงและแจกรางวัลเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เข้าไปในศาลาทำการตรวจประเมินไปตามลำดับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่กับผมอาตมภาพอยากจะทักท้วงแต่ความจริงก็คือแนะนำได้แก่บรรจุภัณฑ์จากข้าวของของทางด้านหมู่บ้านนี้ ก็คือบรรดาปลาส้มบ้าง บรรดาปลาต้มซึ่งอยู่ในลักษณะกระดูกเปื่อยบ้าง ถ้าสามารถบรรจุอยู่ในภาชนะสุญญากาศ มีการพาสเจอร์ไลซ์ไม่ว่าจะด้วยไอน้ำหรือว่าอุลตราไวโอเลตก็ตาม ก็จะสามารถทำให้สินค้านั้นไปได้ไกลกว่านี้ ก็คือไม่ใช่อยู่ในระดับอำเภอ หากแต่ว่าออกไประดับประเทศ หรือว่าระดับนานาชาติได้เลย แต่เรื่องพวกนี้บางทีชาวบ้านก็ไม่เห็นความสำคัญ เนื่องเพราะว่าถ้าบรรจุภัณฑ์ดีๆ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก กลายเป็นว่าคนทั่วไปที่จะซื้อหา เมื่อเทียบราคาแล้วก็มักจะไปซื้อในส่วนที่บรรจุภัณฑ์ไม่ได้หรูหราสวยงามมากกว่า พวกเราถ้อยทีถ้อยอาศัยในการตรวจประเมินกัน จนกระทั่งบ่าย 3 โมงกว่า จึงได้ทำการปิดประเมิน แล้วทางญาติโยมก็นำไปเพื่อเยี่ยมบรรดาผู้ป่วยติดเตียง ตลอดจนกระทั่งแปลงเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงของทางบ้านกระดีแดงแห่งนี้ กระผมอาตมภาพที่ร้อนจนหมดสภาพ ก็เลยต้องขออนุญาตเดินทางกลับก่อน ในระหว่างเดินทางก็ทำการบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุนเอาไว้ ไม่เช่นนั้นเกรงว่าถ้าถึงที่พักแล้วหมดสภาพน็อกไปเลย ท่านทั้งหลายอาจจะไม่มีฟังไปวันหนึ่งก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเรา และบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้